กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass แล้วก็ตามชื่อคลิปนะครับ เราก็จะมาดูกันนะครับว่า The Next Beep King Level เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็น้องหลายๆคนก็สงสัยเสียงเซ็นเซอร์นะครับ ก็ ก็เป็นเสียงผมเอง <laughs> แม่มันจะเป็นยังไงนะครับไปงั้นเย่ อ่า sign spinner โอ้เหมือน เหมือนในเรื่องโจ๊กเกอร์หรือเปล่านะครับ ที่ว่าเขาจะจ้างคนไว้ ไว้หมุนป้ายอ่ะ เพื่อเรียกแขกอะไรประมาณนั้น ไม่มีเสียงแฮะอ่ะฮะ ไม่เป็นไร เอาเอาโว้ อือหือ ว้าว เดี๋ยวตำรวจหยุดดูใช่ไหมเนี่ย โอ้โห อือหือ เออเก่งว่ะ ก็น่าจะเรียกแขกได้หลายคนนะครับแบบนี้ <laughs> ตำรวจจอดรถดูอ่ะ <laughs> อือหือ Point of Sword อืม อันนี้เขาเรียกฟันดาบหรือเปล่า แต่ผมเห็นมันจิ้มเอาทุกทีอ่ะ ลาเปีย น่ะ มันไม่ได้ฟัน <laughs> มันจิ้มเอาไหม ก็นี่เป็นระบบใหม่นะครับ อือหือ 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 เอา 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 ฝั่งแดง ยังไง ยังไง เฮ้ย เฮ้ย จึ๊บ เรียบร้อย ก็เท่ดีนะครับ จระเข้อยู่รอด ในน้ำเย็นๆได้ยังไง มันแค่โผล่จมูกขึ้นมาเหรอ แต่อย่างที่บอกนะครับ จระเข้เป็นสัตว์เลือดเย็นนะ มันก็เลยไม่เป็นไร มันจำศีลได้อะ เฮ้ย เพิ่งรู้ เออว่ะ มันก็ต้องหายใจนี่เนาะ ดิดไลโบน ไลท์เทนนิ่งโบนแอนิเมชัน อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ เฮ้ย ยังได้เหรอ แบบนี้เหรอ อ่าไหนดูซิ จะเป็นยังไง อืม อืม อือฮะ โอ้ หลาย layer ขนาดนั้นเลยเหรอ ก็คงจะอย่างนั้นนะครับ อืม คิดถึงโบ๊ทที่มีเซนไปเลยนะครับ ที่วาดหลายๆเฟรมแบบนี้เนี่ย อ่าฮะ โอ้ โอ้โห กี่เฟรมวะเนี่ย แม่งอย่างโหด Massive Sea Lion เนี่ยครับเป็ดเออ capsize a boat สิงโตทะเลนะครับ <laughs> เออ ดี อืม เรือของข้านะครับ <laughs> หนักจัดเรือแม่งไงจมแล้วเนี่ย <laughs> น่ารักนะครับน้องแม่ The Rolling Green Hill of Ireland ว้าวสวยนะครับ อืม สวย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 รู้ว่าดู อ๋อ มัน มันไม่กล้าข้ามถนน <laughs> แล้วพ่อใหญ่นี่ก็เลยมาอุ้มมันข้ามถนนเนี่ยนะ <laughs> เฮ้ยเท่ว่ะเท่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 โอ้ยใจไหนได้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม Awesome chair เก้าอี้แจ่ม แจ่มแบบไหน
Yeah, fucking, fucking three sixty is comfortable, like.
Mm-mm. What?
How can we make this shit more comfortable?
อ่าหมุนได้
How can we make it more better, G?
Let's fucking recline the fucking,
Whoa!
อ่า
let's fucking recline the
อ่า ฮะ
Whoa!
shit, you know what I'm saying?
Fuck!
but can you do this ใช่ไหมเนี่ย
This chair better. If it was a bed, it would be fucking better, bro.
What would make a better version? What?
ว้าว <laughs> พี่เท่
Yo, that's this is unbelievable, G.
Just cooling off and that.
Niggas is vibing.
โอเค โอเคแม่นึกถึงพิวเลยนะครับ Can you do this
Oh yeah? But can you do this?
จอห์นทอมสันอยู่บ้านคนเดียวนะครับ แขนขาดหรือ arm ripped off in the farm accident แขนขาดอยู่ในฟาร์ม ยังไงก็ตามเขายังลุกขึ้นมาแล้วโทร โทรให้คนมาช่วย แล้วก็ holding a pencil in his mouth เขาคาบดินสอเอาไว้ เขารอด แล้วก็เอาแขนมาต่อกัน จอห์นแม่งโหด เดี๋ยวขาดขาดสองข้างเลยเหรอ His arms สองข้างครับ จอห์นแขนขาดสองข้าง แล้วยังไงวะ คาบดินสอไป กดโทรศัพท์เหรอหุยจอห์นแม่งโหด <laughs> artwork อืม รูปภาพนะครับ ไม่ใช่แก้วจริงๆตะกี้ bowling pin อันนี้ของจริง <laughs> เฮอร์ชี่ อันนี้ก็รูปภาพ ของจริง แต่ข้างหลังรูปภาพใช่ไหมอ่าฮะ อันนี้เหมือนฟอง อ่า อันนี้รูปภาพ เม็ดทับทิม มีทั้งของจริงและก็รูปภาพ แยกไม่ออกเลยฮะ โดมิโน มีรูปภาพอยู่อันนึงนะครับ สังเกตดีๆเงามันก็เข้มกว่าอันอื่นนะ หรือเปล่า Uh, if you flip your phone it's completely new story ถ้าคุณพลิกโทรศัพท์มันจะเป็นเรื่องใหม่เลย ยังไงวะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอกลับหัวภาพก่อนนะครับ มันจะเป็นยังไง ผมคงพลิกหน้าจอคอมพิวเตอร์ไม่ได้นะครับ ปั๊บ ปั๊บ อ๋อ มันเป็นเงา นะครับ สะท้อนในน้ำ อืม อย่างนี้นี่เอง อ่ะ ถ้ากลับคืนล่ะ ปั๊บ ปั๊บ อืม อ๋อ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ๋อ เท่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  เยี่ยม มีเสียงไหมไม่มีแฮะ อ่า สเก็ตไป อ้าว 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 พาสให้น้องหมาซะงั้น แล้วน้องหมาทำไง น้องหมาก็สเก็ต เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเท่ หมาเล่นสเก็ตบอร์ด The Poolside Fountain น้ำพุในอ่าง เอ้ย ในสระว่ายน้ำ อ๋อ มันก็เท่ดีอยู่นะครับ แต่ผมว่ามันต้องมีเหตุผลน่ะ ระบบเติมน้ำหรือเปล่า ใครรู้คอมเมนต์นะครับ แต่เท่ดี เท่ เท่ดี สวยสวยสวย เดี๋ยวนำขึ้นมาสเตอร์ <laughs> แหม ยู พี เอส Driver Code in Eta My ไอ ได วี อาร์ คนส่งของนะครับ พื้นมันลื่น <laughs> เฮ้ย มีการชูนิ้วโป้งด้วย เอาใหม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค มันลื่นครับ มันลื่น อ๋อ เอายัน ยันรถ จะไปยังไง อึ๊บ โอเค ยันรถไว้ เด้ง บึ้ง เยี่ยม <laughs> มันเจ๋งตรงนี้แหละนะครับ อ่า โอ้โห แขนเดียว เฮ้ย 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 ว้าว แขนเดียว clean and jerk ฮึบ เฮ้ย ว้าว โคตรเทพอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกไหมเอาอีกไหม โอเคใจเย็นลูกใจเย็นอ่าฮะอ่าปั๊บ อ่าดึง ฟึบ <laughs> น่ารักน่ารักน้องแม่อีกสักอันอ่าอันนี้ต้อง ว้าวโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว ผู้หญิงด้วยนะ อือหืออือหือ อือหือ Spider Woman นะครับเอาตีนเกี่ยวปั๊บอ่าห้อย เอาเท้าเกี่ยวอีกปั๊บอ่าห้อยโอ้โห ชื่อคลิปยังชื่อว้าวเลยนะ <coughs> Impressive <laughs> Marble Art หินอ่อนใช่ไหม Marble เนี่ยโอ้โห ว้าวหินอ่อนนะเนี่ย ก็ขอจบ part นี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเป็นยังไง The Next King Level part นี้นะครับผมก็รู้สึกว่า ผมชอบผู้หญิงปีนมากกว่ามากกว่าคลิปอื่นๆในเนี้ย ผู้หญิงแม่งโหดมากนะครับเออไอจอนนี่ไงจอนแขนขาสองข้างอะ ยังโหด โอ้ my god ท่านผู้ชมคิดยังไงนะครับชอบคลิปไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้นะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอใหม่ part หน้านะครับ bye สวัสดีครับเย้ฮู้อืม จอน ใจในได้วะแม่งยังโหด